ครับ วันนี้ผมจะมา พาชมเจ้า Forza ของผมนะครับ ว่าตอนนี้ ทำอะไรไปมั่ง แต่จะไม่ได้บอกเรื่องราคานะครับ เพราะว่าผมจำไม่ได้ว่า อะไร มันประมาณเท่าไหร่อะไร ก็เพื่อนๆไปหาตาม แอปก็ได้นะครับ แอป Shopee อะไรก็ได้ครับ ราคาตามนั้นนะครับ มาอัปเดตคร่าวๆนะครับ เพราะว่ายังไม่สมบูรณ์ ต้องเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไร เพราะยางมีปัญหาอีกแล้วครับ ก็เดี๋ยว พาไปชมกันเลยครับ อัปเดตลูกชายของเรานะครับ เจ้า Forza Touring ของเรานะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูว่าผมตกแต่งอะไรไปมั่งนะครับ หนึ่งเลย crash bar ของ TP Design นะครับ ก็เป็น crash bar ที่ยึดกับตัวโครงรถนะครับ ไม่ใช่ยึดกับที่พักเท้านะครับ สองก็จะเป็นชุดไฟสปอตไลท์นะครับ ตัวบนจะเป็น ไฟเหลืองนะครับ 40 วัตต์ ไฟเหลืองสีเดียวนะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็นสปอตไลท์มอเตอร์วูฟนะครับ จะมี2สีครับ ขาวเหลืองครับ นี่มีไฟสเต็ปด้วยในตัว ก็ มีที่จับแก้วน้ำนะครับ ตอนนี้เราใส่เป็นท่อเดิมนะครับ ท่อหมกผมถอดเก็บไว้ ก็จะมี โช้คหลัง RCB นะครับ รุ่น VD Series นะครับ ปรับ 3 จุด ก็พอใช้ได้นะครับทุกคน อยู่ที่ทุกคนปรับอะ ปรับไงให้เหมาะกับตัวเองนะครับ ก็จะมีแหลกท้าย ตัวธรรมดานะครับ ปี๊บอลูมิเนียม ตัวนี้จะเป็น 45 ลิตรนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ของเรานะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์กลุ่มเพลินด้วยนะครับ แคมปิ้ง อันนี้เป็น กลุ่มเวสป้านะครับ ของชัยนาท ชอบไปขี่เที่ยวกันนะครับ ก็ รวมๆก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็น สวิตช์ เปิดปิดไฟของเรานะครับ ตัวล่างจะเป็นของมอเตอร์วูฟนะครับ มีไฟสเต็ปด้วยในตัว ข้างบนก็เป็นไฟเหลืองนะครับ สเต็ปเดียว ก็อัปเดตคร่าวๆนะครับ ตอนนี้รถ ก็มาประมาณนี้แล้ว ก็อยู่ในระดับที่พอใจแล้วครับ ช่วงล่างข้างหน้าเซ็ตน้ำมันใหม่นะครับ โหลด 1.5 นิ้ว เซ็ตน้ำมันเออร์ลิน 120 ซีซีครับ นุ่มกำลังดี ไม่ปักด้วย ตอนนี้ยางเราก็เป็นยางเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปเปลี่ยนยางครับ เพราะตอนนี้วิ่งไป16,000 กิโลแล้วครับ ก็ ยางหลังก็เป็นยางเดิมนะครับ แต่เป็นเส้นที่2มันก็เริ่มแตกอีกแล้ว อันตรายครับ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับทุกคน เราจะไปเปลี่ยนยางกันครับ